Scatter มาอีกหนึ่งตัวขอลุ้นเข้าว่าโอ้โห bet 50เข้าอีกแล้วนะคะรับไปก่อน 4,075 บาทนะคะ โอเคมาลุ้นฟรี
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะจ๊ะกลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะกับช่องเดิมของเรากับแอดมินคนสวยคนเดิมนะคะวันนี้เราอยู่กันที่ Midas Fortune นะคะหรือว่าโชคลาภแห่ง Midas นั่นเองนะคะเป็นค่ายใหม่ของ PG เนาะมาหลายหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าหน้านี้ก็ติดอันดับแบบว่าแตกเยอะเหมือนกันเพราะเราก็เล่นมาหลายคลิปแล้วไม่เคยแบบว่าไม่เคยเสียนะตอนนี้นะโอเค วันนี้นะคะเรามีทุนกันอยู่ที่900 บาทนะเริ่ม bet 20 บาทก่อนเนาะ bet น้อยๆก่อนนะจ๊ะ ตัวจ่ายของเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์เรียงกันมา5ตัวแบบนี้นะคะแล้วก็มีตัว Y แล้วก็ตัวคูณนะคะสะสมกันไปแล้วก็ scatter เนาะ มาลุ้นกันว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่ม bet น้อยๆก่อนสัก20เนาะถ้าเกิดว่าได้กำไรแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม bet ไปละกันนะจ๊ะ โอเค มาลุ้นว่า scatter จะเข้าไหมนะรอบนี้เข้าไหมเข้าไหมเออเฮ้อเข้าโว้ยเฮ้ยมาแล้ว8ที โอเคมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่รอบนี้ ขอปังๆเลยนะแม่นะขอปังๆเลยนะ scatter รอบนี้นะ เน้นตัวคูณเอานะคะ ตามนี้เลยนะคะไหลจวดเลยไหลจวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไม่หมดแจกก่อนเท่าไหร่406 บาทโอเค เก็บเล็กผสมน้อยไปยังไม่หมดนะคะ ไหลจวดไปยาวไปนะยังไม่หมดนะ ไหลมาอีกแล้วแม่ไหลไปอีก ไหลจวดเลยนะคะสวยพี่สวยหน้านี้ แจกไปอีก ปังนะ ปังนะรอบนี้ปังนะคูณ16รอแล้วนะ สวยพี่สวยรับอีก909 บาทนะคะเลขสวยเลยทีเดียวนะคะ909นะงวดนี้หรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่ ไปกันต่ออีก5ทีนะจ๊ะพี่จ๋า ยังคูณอยู่นะคะคูณ19แล้วนะคะ ลุ้นเลยรอบนี้จะได้คูณเท่าไหร่นะคะ bet 20ของเราก็เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะตามทริควิธีการเล่นของเรานะคะมีลิงก์ใต้คลิปไปติดตามกันได้เนาะ รองรับ Money Wallet ด้วยนะจ๊ะ คูณ21แล้วคะตอนนี้ยังไม่หมดนะคะ scatter ของเรา รับไปอีก423 บาทโอเคสะสมไป อีกนิดนึงนะคะยังไม่หมดนะลุ้นกันต่อนะคะ ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ มาโอ้โหแจกฟรีอีก4ทีนะคะ free spin ของเราใจดีจังเลย ชอบจริงๆแล้วของฟรีของแถมเนี่ยจัดมา ลุ้นกันเลยนะคูณไปอีก4เป็นคูณ25นะคะรอบนี้นะ โคตรปังเลยนะ รับไป 1,375 บาทนะคะ super mega นะจ๊ะโอเคยังไม่หมดนะคะ scatter รอบนี้เหลืออีก3ทีสุดท้ายนะท้ายสุดหรือเปล่าลุ้นเลย ลุ้นเลยนะคะ คูณ25อยู่นะตอนนี้นะ สุดท้ายท้ายสุดหรือเปล่านะคะ โอเค หมดแล้วนะจ๊ะ รับรอบนี้รวมไป 3,379 บาท ถือว่าปังเหมือนกันนะ โอเค เราเพิ่มเบ็ดเป็น 30 บาทนะคะ เพราะว่าเราได้กำไรแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้กำไรแล้ว เราเพิ่มเบ็ดเป็น 30 เนาะ ถ้าเกิดว่าใครยังเล่นยังไม่ได้นะคะ ยังทุนน้อยก็เล่นเบ็ดน้อยๆก่อนได้เนาะ มีตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปนะจ๊ะ โอเค คูณ4มารอแล้วนะ เราเพิ่มเบ็ดเป็น 50 แล้วนะตอนนี้นะ คูณ 11 แล้วนะคะ ไหลจนมาไหลปะ คูณยาวไป scatter มาไหมอีก1ตัวขอลุ้นเข้าว่า โอ้โห bet 50 เข้าอีกแล้วนะคะ รับไปก่อน 4,075 บาทนะคะ โอเค มาลุ้น free spin กันต่ออีก8ทีนะคะ ไม่ได้พักเลยนะ ไม่ได้พักเลยนะ เงินเข้ากระเป๋ารัวๆเลยนะ เลขบัญชีสั่นสะเทือนแล้วนะจ๊ะ เตรียมตัวถอนได้เลย ได้กำไรที่พอใจอยู่นะ แต่ว่าขออีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ สมมติว่าใครได้กำไรที่ถูกใจแล้วก็พอใจแล้วก็ไปถอนได้เลยเนาะ อ่ะไป ลุยกันต่อ สวยอยู่ คูณ6มาละ อีก2ทีสุดท้ายท้ายสุดนะ ไวอยู่เหมือนกันนะ เน้นๆมา สวยอยู่ รวมรอบนี้นะคะ ก็ได้ 985 บาท ถือว่าไม่เลวนะคะ โอเค เพิ่มเบ็ดเป็น 100 เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะ เล่นอีกสักนิดนึงเนาะ เล่นพักกันเดี๋ยวไปคลายลิ้นก่อน ไปคลายลิ้นแล้วก็ไปถอนตายนี่กลับมา เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ <chuckles> โอเค มาอีกไหม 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 เกือบนะ ไม่เป็นไรนะคะ เบ็ด100ของเราก็เอาเรื่องอยู่ ขอไหลจวดๆหน่อย เดี๋ยวจะไปถอนแล้วนะ อีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรากดติดตามช่องของเราไว้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับ FC ใหม่ๆทุกคนเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สวยพี่สวยคูณ6มาเบ็ด100แล้วนะ รับไปเท่าไหร่ โอ้โห 2,430 บาท ก้อนโตเหมือนกันนะคะ ก้อนโตเหมือนกันนะคะ ถือว่าไม่ขาดทุนเนาะ โอเค ได้กำไรแล้วนะคะ 10,000 นะคะ 400 กับ 61 บาท เดี๋ยวแอดขอตัวไปถอนก่อนแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะ ได้ทุนคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า